แดงบอกว่าผายบทผายแรงแสงขึ้นมาบอกว่ากางเกงในไม่ใส่สีอะไรไม่รู้เพราะว่าถ้าสีจุดจะอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ฝั่งกระโดดฝั่งกระโดดตกไปร้องไม่น้อยไม่น้อยแต่ว่ายังไม่เข้าโค้งยังไม่เข้าโค้งเกี่ยวนี้เกี่ยวนี้บอกว่าถ้าสีจุดจะอยู่ร่องน้ำแดงโดนแสงมาเล็กน้อยแล้วโอ้
น้องกุ้งสู้สู้
อ้าวโดนแสงมาจริง
ย
ๆ หรือไม่โดนแซงมาจริง ๆ หรือไม่ทางด้านหนองกุง
น้องกุ้งสู้สู้
ร่องน้ำน้ำเงินดูดีบอกว่าใส่เสื้อสีแดงกางเกงในมันใส่สีอะไรยังไม่ทราบยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้ถ้าสีชมชื่นก็ยังไม่ละความพยายามไล่บทไล่เบียดไล่บี้ขยี้ขึ้นมาจะทันหรือไม่จะทันหรือไม่ท่านผู้ชมจับตาดูบอกว่าทางด้านหนองกุงยังไม่ละความพยายามหนองกุงหนีขึ้นมาเล็กน้อยเลยจ้า
เอาหนีขึ้นมาเล็กน้อยแล้วจ้า เอาล้วนเข้าลูกของตัวเองได้แล้วสไลด์โค้งตรงนั้นนะครับหลวงปู่มาแล้วก็เข้ามา ขึ้นมาทางสีชมชื่นชมชื่นไล่เข้ามาชมชื่นไล่เข้ามาไล่เข้ามากอดแล้วกอดแล้วกอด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 คอหอมแก้มแล้วจ้า
อ้าวกอดคอหอมแก้วแล้วสำหรับทางด้านท่าสีชมชื่นยังไม่ยอมยังไม่ท้อไม่แท้พ่อให้มาแม่ให้มาแม่บ้านให้มาเท่าไรใส่ให้หมดเพื่อจะบดทางด้านหนองกุ้งหนองกุ้งจะหนีได้ตลอดรอดฟังหรือไม่หนองกุ้งว่าแล้วหนองกุ้งก็เปิดไปหนีหนองกุ้ง
น้องกุ้งสู้สู้
อ้า
หนี
วน้องป๊อบปี้
หนองกุ้ง หนี หนองกุ้งหนี
จบจืดจี
หนองกุ้งหนี
จบจืดจี
ว่าแล้วก็ไหลเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าชักธงสี
น้องกุ้งชนะ เข้ารอบชิงแล้วแบบนี้
สี
กองเชียร์หล่นหลาม
สีน้ำเงิน เรือที่ชนะได้แก่เรือ หนองกุ้งเจ้าแม่สักทองหนองกุ้งครับท่าน
ความสองโครงไปรอชิงชนะเลิศเป็นเรือลำแรก